ทำไม episode แรกนี่มันยากจริงกูจะโชว์เก่งหน่อยไม่ได้หรือวะหรือจริงๆแล้วกูอ่อนวะเนี่ยหาใครว่าแคสเกมเป็นเรื่องง่ายวะ สวัสดีครับ ขอสวัสดีอย่างไม่เป็นทางการนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับ ทุกคนที่เข้ามาดูนะฮะเข้าสู่ช่อง คือว่าอย่างนี้ฮะ คือตอนที่อัดคลิปเนี่ยมันยังไม่ได้คิดชื่อช่องหรือว่าชื่อรายการแต่ว่าพออัดแล้วมาตัดต่อคิดได้แล้วฮะว่าช่องของเราจะชื่อนี้ และรายการของเราจะชื่อนี้ครับขอหน่อย ตอนนี้มันเป็น period ที่เราทำการ work from home ทำงานอยู่ที่บ้านเนาะแล้วเรา ว่างนะตอนนี้เราเพิ่งเคลียร์งานเสร็จเราก็เลยตัดสินใจที่จะทำอะไรสนุกๆด้วยการ เล่นเกมสิ่งหนึ่งที่ปกติแล้วเวลาเราเล่นเกมเราจะเล่นเกม PUBG ในมือถือกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยทุกวันนะฮะแต่ว่าวันนี้ก็เลยตัดสินใจที่จะมาลองเล่นเกม ออนไลน์เกมหนึ่งซึ่งมันมีใน Mac ได้ด้วยเล่นใน Mac ได้ด้วยเหมือนกันนะชื่อเกมว่า Fortnite นะฮะแต่ว่าด้วยความที่ยังไม่ค่อยรู้อะไรเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากจะเซตให้ episode นี้เป็น episode 0ไปก่อนเป็นแบบตัวโง่ไปก่อนอะไรอย่างงี้นะฮะแล้วเดี๋ยว episode ถัดมาถ้าจะมีการเล่นต่อถ้ามันมีคนดูเนี่ยก็ คงจะ ฝึกเล่นเกมนี้ต่อไปเรื่อยๆนะแต่ว่าไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มเล่นเกม Fortnite กันเลยดีกว่าครับผมไป สำหรับเกม Fortnite เนี่ยก็จะเป็นเหมือนว่าตอนแรกเราจะอยู่บนพวกเครื่องบินก่อนอะไรเงี้ยแล้วทีนี้เราจะค่อยๆกระโดดร่มลงไปที่ map แล้วไปฆ่าคนอื่นหรือช่วยกันในทีมฆ่าคนอื่นอะไรเงี้ยให้อยู่รอดเป็นคนสุดท้ายในเกมมีสัก100 คนมั้งไม่แน่ใจเหมือนกัน นะฮะก็ถ้าสมมุติว่าเกิดคนอื่นที่เล่นอยู่แล้วหรือว่าใน YouTube อะไรเงี้ยถ้ามีน้องๆหรือใครอะไรใดๆที่เล่นอยู่นะฮะก็สามารถคอมเมนต์ให้คำแนะนำได้นะเพราะว่าน่าจะ เทปแรกเอาอะไรมากมันก็จะแบบงงๆเด๋อๆหน่อยแต่เดี๋ยว episode ต่อไปที่เราจะมีการเล่นกันเรื่อยๆเราจะมีการศึกษานะครับก็ตอนนี้อยู่กันที่บนรถโรงเรียนรูปเดดพูลแล้วเนาะเดี๋ยว เราอยู่ไหนเนี่ยตอนเนี้ย โอ๊ยมันหลุด map ไปไหนนั่น ก็คือเหมือนว่าด้วยความที่เน็ตมันงงนะฮะเราเลยหลุดออกมาเอาเป็นว่าเราลงแถวนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราค่อยไปตามหาเพื่อน ก็จะช้านิดนึงแต่มันจะไปได้ไกลมาอันนี้ความเข้าใจแล้วนะ เราไปลงตรงแถวๆนานั้นดีกว่าเนาะ ยังไม่เคยไปในแมป เดี๋ยวค่อยตามไปหาเพื่อนครับเพื่อนตอนนี้เพื่อนอยู่กันที่สีม่วงกับสีเหลืองอยู่ที่ The Agency นะครับผม ก็เพื่อนของเรามีคนที่เป็นตัว G ตัวหนึ่งก็คือเลเวล159ในขณะที่เราเลเวล13เราหาที่ร่อนลงนิดนึงนะฮะ โอ้ทำไมกูลงช้าขนาดนี้นะ
A few moments later.
กระตุกนิดหน่อย โอ้โอ้โอ้ได้ยินเสียงมันมีคนเข้ามาใกล้ๆ โอ้ โอ้โอ้อย่าเพิ่งตายเพิ่งลงกูจะตายตั้งแต่แรกเลยมั้งฮึ มันกำลังตามขึ้นมาฆ่าแล้วเอาไงดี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  หนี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  อันนี้คืออาจจะดูปอดนิดหน่อยนะแต่ว่ามันไม่มีปืนทำไงได้เนาะ เอ้าโดนยิงอีกแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าพึ่ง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  เดี๋ยวก่อนไม่มีปืน กูเล่นเกมหนีแต่เกมแรก เอาไง คิดว่าน่าจะหลบได้ยังก็ยังไม่มีปืนอยู่นะแต่ตอนนี้หลบมาได้ประมาณนึงแล้ว อะไรไม่รู้เก็บไว้ก่อนกระสุน ไม่มีปืนโอ้โอ้ อะไร ปืน นี่ได้ปืนแล้ว เป้าหมายต่อไปเนี่ยที่เราต้องการเนี่ยคือยาเพราะว่าตอนเนี้ย มันแบบว่า ตุย เราก็ไม่อยากจะโชว์แบบว่าแคสเกมครั้งแรกแล้วก็คือโชว์ตายเหี้ย มีอะไรที่เป็นยาไหมยังไม่มี ยังไม่มีเลยนะฮะ โอ้เหมือนมีคนยิงหรือเปล่า ตอนนี้แพนิคไปหมด เหมือนใช่เลย คนนี้อีกแล้ว โอ้ย เอาดีๆคือแบบว่าอันเนี้ย คือผ่านการลองผิดลองถูกในการอัดหน้าจอโอ้โอ้โอ้กูจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว เอาใหม่ กลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับหลังจากที่ตาที่แล้วตุยง่ายไปหน่อย แบบว่าโผล่มาถึงก็คือโชว์ตายก่อนให้ดูเลยนะฮะก็โอเคชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอเรายังสามารถเริ่มใหม่ได้เดี๋ยว EP แรกมันจะแห้งไปนิดนึงคือทำแล้วแบบกูตายเลยอะไรเงี้ยหรอ เดี๋ยวเราดูท่าทีเพื่อนก่อนว่าเพื่อนจะไปลงที่ตรงไหนนะแล้วเราจะทำตัวเป็นเหมือนแบบว่า เป็นตัว support ที่ดี ไม่พร้อมที่จะสู้รบโอ้คนเยอะมากคนเยอะมาก ขอหนีก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยตามไปหาเพื่อน นะฮะ เยอะไปอ่ะ เดี๋ยวลงแถวนี้ก่อน นี่ได้เจอกล่องทองคำก็ ทำการ search เขาหน่อย มีอะไรน่าสนใจโอเคมียา ก็คือวางใจแล้วถ้าโดนยิงปางตายก็อย่างน้อยน่าสามารถพอจะฮีลตัวเองได้และให้เพื่อนช่วยได้เราจะเข้าไป show up กับเพื่อนว่าเอ้ย friend here I come โอ้โอ้มีคนอยู่ตรงนั้น มีคนอยู่ในบ้าน รำฉุยฉายอยู่ในบ้าน เราทำการฆ่าไปได้ ซึ่งอันเนี้ยคือคนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ หรือว่ามันในเกมนี้มันมีบอทหรืออะไรเราก็ไม่แน่ใจ แต่ว่าอ่ะก็ถือว่าฆ่าได้ คนตอนนี้เหลือ 85 คน แล้วเราก็โอ้ มีคนยิงเรา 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 โอ้ซาร่า กิฟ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 โดนยิง หนีก่อน กระสุนศูนย์กิฟเอาอีกแล้ว
Run.
กูหนีตายอีกแล้ว กิฟอยู่ไหน ไม่มี ทำไมชีวิตมันรันทดอย่างนี้วะ หรือเรานูบ เรา หนีแบบเนียนๆดีไหม อันนี้ทำอะไรได้ ทำอะไร อ๋อ อยู่ใน โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่ เอ็นดู แนบเนียน เอาไว้หนีเวลาแบบว่า ออกนอกบ้านนอกเวลาเคอร์ฟิว กูพักก่อน กูได้แค่ความตลกจริงๆ นี่ เราก็มั่นเหลือเกินในการที่จะยิง กระสุนศูนย์ ปล่อยให้เพื่อนช่วยฆ่าก่อน โอ้ โดนยิง โดนยิง ไอโดนยิง โอ้ ตายอีกแล้ว <laughs> ทำไม episode แรกนี่มันยากจริง กูจะโชว์เก่งหน่อยไม่ได้หรือวะ หรือจริงๆแล้วกูอ่อนวะเนี่ย หาใครว่าแคสเกมเป็นเรื่องง่ายวะ ง่ายนะ ตายมา2แมตช์แล้ว อีกสักที อีกสักที เผื่อตานี้มันได้ดี ลองอีกสักที เผื่อตานี้มันจะ ได้โชว์ฝีมือที่แท้จริงของการเล่นเกมยิงนะฮะ เราก็ไม่อยากจะโชว์แบบว่าแคสเกมครั้งแรกแล้วก็คือโชว์ตาย มีคนลงกับเรา 2-3 คน เอาเป็นว่าใช่ ทำลายรถ ทุบทุบ โอ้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  ดนตรีก็บิวเวอร์ feeling เหมือนโจรตอนนี้ เอาปืน เอาปืน เราจะโดนอะไรไหม รีบเอารีบออกก่อนดีกว่านะฮะ เดี๋ยวเราโดนยิง นี่ก่อนนี่ก่อน เราได้ของที่พอจะพึงพอใจในระดับหนึ่งแหละ เอาเป็นว่าเราฟาร์มแถวๆนี้ก่อนนะฮะ เลือกที่ว่าหา ปืนหาอะไรหา ตอนนี้จริงๆที่ยังขาดอยู่คือขาดยา อยู่ไกลกับเพื่อนแล้วเราขับรถไปหาเพื่อนได้หรือไม่ อันนี้ขับ เป็นเรือสะเทินน้ำสะเทินบกนะครับ โอ้สวยงามอยู่นะ โอ้ดูมีการยิงกันเนาะ หรือมันไม่ใช่เสียงยิงเป็นเสียงคลื่น เพื่อนสองคนทำอะไรอยู่ เพื่อน เอาจริงๆแล้วตอนนี้อยู่นอกวงมากเลยนะเนี่ยเดี๋ยววงมันจะเข้ามาแล้ว โอ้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 จมน้ำจม หยุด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  เออเออ ขึ้นยังไงวะเนี่ย เอาดีๆขึ้นไม่ได้ กูกลับอันนี้ก็ได้วงมาแล้วกูหนีก่อน เพื่อน ไม่ไหว ไม่รู้เพื่อนทำอะไร คืออีวงเนี่ยถ้าเราไม่เข้า มันจะบีบให้เราไปอยู่วงตรงกลางถ้าเราแบบว่าปล่อยตัวปล่อยใจแล้วปล่อยให้วงมันกินเราเนี่ยเราก็จะพลังลดไปเรื่อยๆซึ่งเพื่อนยังอยู่ที่เดิม ไม่รู้หาทางออกได้หรือเปล่า ไป สังเกตจากในแมปนะเราต้องวิ่งเข้าไปในวงนะครับ นี่เก็บหินหน่อย เปลี่ยนปืนดีกว่าอันที่4เหมือนเป็นฉมวกหรืออะไร โอ้ feeling Black Widow ฮะแต่ว่าเราไม่เอาเราเอาอันนี้ดีกว่า Pick up Pick me up Pick me up เป็นไรเฟิล เอาละคน เอาแล้วล่ะเอาแล้วล่ะสองคน จะรอดไหมเนี่ยแมตช์เนี้ยเปลี่ยนเป็นปืน4แล้วกัน น่าจะ โอ้ โอ้ อยู่ข้างหลังก็ไม่โอ้จะตายแล้วตายหายอีกแล้วตายหายอีกแล้ว ตายหายอีกแล้วโอ้ยแต่มีเพื่อนเพื่อนจะช่วยไหมเพื่อนจะช่วยไหม เพื่อนช่วยไหม เพื่อนลองช่วยดู เพื่อนเพื่อนเพื่อนช่วยกูหน่อย อ้าวไปแล้วนึงอ้าวเพื่อน <laughs> เฮ้ยมึงกูอยู่นี่ เฮ้ยเพื่อนไม่กลับมา อีกเลยทำไงดีเอารักษาตัวเองได้ไหมไม่ได้แล้ว ตาย อีกแล้ว มันว่องเนาะ episode แรกก็ ยังไม่ได้ อะช่างมันเอาเป็นว่า ประมาณนี้ก่อนแรกๆ episode 0เอาอะไรมากเนาะยังไม่เริ่มยังไม่จริงยังไม่ของจริงเอาเป็นว่าวันนี้ก็น่าจะเป็นประมาณเท่านี้แล้วเดี๋ยว episode ถัดๆไปก็น่าจะมีการเล่นตามมาที่น่าจะค่อยๆพัฒนาไปแล้วก็พยายามให้เก่งขึ้นนะครับก็ถ้าสมมุติว่า ดูแล้วรู้สึก บันเทิงหรือชอบหรืออะไรเงี้ยก็กดไลค์กด subscribe ได้นะครับผมแล้วก็ติดตามได้ว่าในอนาคตมันอาจจะไม่ได้เล่นแค่เกมนี้นะอาจจะมีแบบ PUBG หรือว่าเกมอะไรใดๆมากมาย ไม่แน่ episode ถัดๆไปอาจจะแบบอยู่ดีๆซื้อคอมมา กลับมาเล่นเกมออนไลน์แบบเด็กๆก็ได้ revisit กลับมาอะไรเงี้ย ก็วันนี้เท่านี้ครับผมขอบคุณสำหรับการรับชมครับ บ๊ายบาย